ครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นการ ปั่น ฟางนะครับ เพื่อที่จะทำข้าวตอ นะฮะ มาดูนะครับ ภูมิปัญญา คนไทยจริงๆนะฮะ นี่คือการปั่นเพื่อที่จะทำข้าวตอ ดูใกล้ๆนะครับ แล้วก็หลังจากที่ตีแล้วรถย่ำเตรียมตัวเลยนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าทั้งเกี่ยว ทั้งปัดฟางแล้วก็ย่ำตอ นะในคราวเดียวเลย ครับวันนี้ก็จะเป็นอีกแปลงหนึ่งที่ ใช้ผลิตภัณฑ์เรามา หลายครั้งหลายคราว นะฮะ